สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะ
ฮะ
พวกเรา
ต้นกล้ากับฟ้าใสนะครับ แล้วก็แม่
อืม เราจะมาคุยกันถึงเรื่องประโยชน์ของการกินถั่วนะคะ
ถั่ว
แล้วก็การชวนเด็กๆกินถั่ว
เทมเป้ก็กินได้อร่อย
แล้วเราก็จะมี product มาแนะนำนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะสอน เราจะทำนมถั่วนมจากถั่วรวมกันด้วยนะ เดี๋ยวเราจะเอาที่เราทำมา
หนูแนะนำอันนี้ค่ะ
มาสอนนะว่าทำยังไงนะ ก่อนอื่น เดี๋ยวให้ต้นกล้าเล่าให้ฟังได้ไหม ว่าถั่วเนี่ยมันดียังไงครับ
ถั่วนะครับ จะมีทั้งไฟเบอร์ทั้งโปรตีนเลยนะครับ
เออ คุ้มมากเลย ก็คือว่าโปรตีนมันจะมีทั้งโปรตีนจากพืชแล้วก็โปรตีนจากสัตว์ใช่ไหมคะ ใช่ไหมฟ้าใสวันนี้ฟ้าใสพี่กล้าสอนแล้วใช่ไหม
อือฮึ
แล้วทีเนี้ยโปรตีนจากพืชถ้าเรากินได้เท่ากับเราได้กำไร
ใช่
เพราะว่าเท่ากับว่าเป็นโปรตีนบวกกับไฟเบอร์นะคะ แล้วพืชที่มีโปรตีนเยอะๆก็ได้แก่พืชตระกูลถั่วนั่นเองนะคะ
แย่งกันพูดเหรอเนี่ย
ยังไม่ได้แย่งเลยอ่ะ <laughs> แล้วถั่วอะไรที่มีโปรตีนเยอะๆรู้ไหมคะ
ไม่รู้
ไว้ถั่วเหลือง แล้วฟ้าใสกินถั่วไหมคะ หนูว่ากินถั่วแล้วดีไหมไฟเบอร์ไฟเบอร์กิน
หนูชอบกินพิสตาชิโอ
โอเค แล้วต้นกล้าชอบกินอะไรครับ
ชอบกิน
พิสตาชิโอเหมือนพิสตาถั่วและ
ชอบกินถั่วและใช่ ถั่วและญี่ปุ่นก็เป็นอีกถั่วหนึ่งนะคะ ที่มีประโยชน์เยอะเลย แล้วก็เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราหัดให้เด็กๆเขาได้กินถั่วเท่ากับเขาได้ได้กินกินง่ายกว่ากินผักไหม
โอเค
ต้นกล้าว่ากินถั่วง่ายกว่ากินผักไหม
ง่าย
ง่ายใช่ไหมแล้วแล้วเพราะฉะนั้นถ้าเด็กเริ่มต้นง่ายๆ
ใช่
อยากให้เขาได้ไฟเบอร์ อยากได้เส้นใยดีๆไปเป็น
ก็เก็บให้ก็ก็จะให้กินถั่วเหลือง
ให้ไปเป็นจุลินทรีย์ ให้เป็นอาหารจุลินทรีย์ในลำไส้นะคะก็
ก็เป็นถั่ว
ก็มีอีกวิธีหนึ่งให้กินนมก็ได้เนาะ นมจากถั่ว แล้วนอกจากนี้นะคะ โผล่เข้ามาก่อน ทั้งในถั่วมันก็จะมีแบบถั่วหลายแบบ ต้นกล้าฟ้าใส
เข้ามา
อ่ะ มีทั้งถั่วเปลือกแข็งกับถั่วเปลือกอ่อน ทีเนี้ยประโยชน์มันต่างกันตรงที่ว่า ถ้าถั่วเปลือกอ่อนก็จะมีพวกแบบโปรตีนนะคะ
อื
เป็นหลักเยอะ
ม
แล้วก็ถั่วเปลือกแข็งนะคะ เขาก็จะมีพวก วิตามินอะไรต่างๆที่มันจำเป็นต่อระบบเมตาบอลิซึมหรือว่าระบบการเผาผลาญ สวัสดีค่ะ คุณนันทวาน ตอนนี้เราก็กำลังจะมาสอนเด็กๆกินถั่วนะคะ แล้วก็เพราะฉะนั้นถ้าเรากินได้ทั้งถั่วเปลือกแข็งถั่วเปลือกอ่อนนะ เราก็จะได้โปรตีนที่ครบถ้วนสมบูรณ์ไม่แพ้กับการกินเนื้อสัตว์เลย แล้วทำให้เด็กๆนะ จะได้วิตามินจากถั่วเข้าไปด้วยนะคะ แล้วก็ที่ร้านเราจะมีผลิตภัณฑ์จากถั่วอะไรบ้างอะ ดีมากอันนี้อะไร
อันนี้ก็คือเทมเป้กรอบรสสมุนไพรนะครับ
เทม เทมเป้จะมีที่ที่ร้านมีเทมเป้กรอบนะ
เทมเป้กรอบสมุนไพร
อันเนี้ยเทมเป้ทำจากถั่วเหลือง
รสอะไร
แล้วเราก็ไปหมักกับเชื้อราที่มีประโยชน์เป็นเชื้อตระกูลเห็ด
นะ นะคะ
อุ๊ยโอเค
ก็พี่กันโช
อันนี้เท่ากับเป็นเขาเหมือนได้กินขนมแทนที่เขาจะกินเฟรนช์ฟรายใช่ไหม
อืมเอาอีก
เราก็จะได้เส้นใยดีๆจากถั่วไปด้วย
เอามา
รสนี้ไม่เคยกินเลยอะ
อันนี้ อันนี้เผ็ดนะคะเป็นรสเผ็ด มันมีรสหวานนี่แม่หยิบไปไว้ไหน
อืม
แม่หยิบไปไว้ไหน
รสมันหวานเหรอ
อืม
ใช่มีรสมันหวาน
ต้องขอลองชิมรสสมุนไพรได้ป่ะ
เผ็ดนะ ถ้าแกะอันนี้ มันก็จะถ้ารสสมุนไพรก็จะดีเลยว่าจะได้ประโยชน์จากพวกสมุนไพรด้วยนะคะ
เอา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 ไม่ได้ไม่ได้
พรุ่งนี้เราจะมีโปรโมชั่น Shopee นะมี flash sale มาแม่แกะให้ ดึงขึ้นอย่างนี้
Why you use one?
สามกระปุกสองร้อยเจ็ดสิบบาทนะคะ
Don't
ยี่สิบสี่กุมภาวันเดียวนะตอนเที่ยงวันจนถึงหกโมงเย็นนะคะที่ร้านต้นกล้าฟ้าใสใน Shopee นะคะโพสต์แล้วนะคะใน IG แล้วก็ในเฟซนะคะเข้าไปดูได้ก็พรุ่งนี้นะเซตสามกระปุกนะจากสามร้อยยี่สิบเหลือสองร้อยเจ็ดสิบ เหลือกระปุกละเก้าสิบอ่ะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นรสมันหวานนี่คือแบบว่าเด็กๆชอบมากนะคะกินง่ายแล้วมันหวานเอาไปผัดกับน้ำตาลช่อดอกมะพร้าวนะคะแล้วก็ซีอิ๊ว low sodium นิดนึงมีทั้งมันหวานมีทั้งเทมเป้เนี่ยมีมันหวานนี่มันม่วงมันหวานนี่ เด็กก็จะได้โปรตีนจากมันด้วยในในมันมีอะไรลูกพวกหัวพืชหัวมีอะไร
ตักกินมันด้วยได้ปะ
มีอะไรครับ คาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนนะคะแล้วก็มีวิตามิน
ถ้ากินมันด้วยดิ
เอ
กิน
โอเค นอกจากนี้ก็จะมีเทมเป้สดนะซื้อไปแล้วสามารถเอาไปปั่นสมูทตี้ได้นะออกมาแล้วแบบเหมือนน้ำเต้าหู้เลยนะคะ อ่ะเด็กๆกินละทำงานได้ละอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีในการกินถั่วง่ายๆนอกจากนี้เอามีอีกอย่างหนึ่งผลิตภัณฑ์อีกอย่างหนึ่ง
มีแกน
มีแกนไบต์นะอันนี้เขาก็จะทำจากถั่วเลนทิล ถั่ว ลูกไก่นะคะแล้วก็มี psyllium husk นะ
แล้ว original ใช่ไหมเนี่ย
ใช่เคียนเกล็ดหอย
เอามา
นี่ก็คือ
เฮ้ยอย่าพึ่งดิขายของก่อนดิ
อ่ะ
ขายของแล้วอะตอนนี้เราจะมาชวนพี่ๆนะคะทำนมถั่ว
นม
ฟ้าใสอากินโชว์ มีขายแล้วทำยังไงครับเล่าหน่อย
เราก็จะเอาฟองออกจากนมถั่ว
ยังเล่าก่อนดีก่อนที่จะได้อันนี้ทำยังไง
ไม่รู้
ก็คือว่าเดี๋ยวแม่เล่าก่อนนะเราก็เอาถั่วเหลืองนะคะ เราจะมีถั่วเหลืองเป็นหลักเนาะเพราะว่าถั่วเหลืองมัน ก็กินง่ายแล้วก็โปรตีนสูงเนาะแล้วเวลาเราทำเองใช่ไหมเราก็ผสมถั่วต่างๆได้เลยเต็มที่เลยจะใส่ถั่วอะไรก็ได้นะก็หลักการก็คือว่ามีทั้งถั่วเปลือกแข็งแล้วก็ถั่วเปลือกอ่อนพวกถั่วเปลือกแข็งที่เราชอบใช้ก็คือใส่แล้วมันจะแบบให้ความนัวเนาะให้ความมันละมุนก็จะมีแมคคาเดเมียมีอัลมอนด์นะคะแล้วก็มีวอลนัทแล้วก็มะม่วงหิมพานต์นะคะอย่างเงี้ยแล้วก็ใส่รวมกันไปสักกำมือหนึ่งนะคะแล้วก็ถั่วอันเนี้ยใช้ประมาณหนึ่งร้อยกรัมต่อน้ำ หนึ่งพัน กรัมน้ำหนึ่งลิตรนะเนี่ยก็ได้ออกมาหนึ่งลิตรแบบนี้เนาะ แล้ว ถ้ามีถั่วรวมๆแบบนี้ใส่ลงไปผสมกันได้นะเออ เสร็จปุ๊บเอาไปต้มค่ะยี่สิบนาทีล้างถั่วให้ล้างถั่วให้สะอาดแล้วก็เอาไปต้มกับน้ำ หนึ่งพัน มิลลิลิตรเนาะยี่สิบนาทีค่ะเสร็จแล้วก็เอาไปปั่น ออกมาได้เป็นแบบนี้เลยนะคะแล้วเราก็จะกินแบบเนี้ยยิ่งปั่นละเอียดนะคะก็จะทำให้เรากินได้เลยเหมือนจะได้กินเพราะฉะนั้นเราก็จะได้กากจากถั่วไปด้วยรู้ไหมคะว่าถั่วเหลืองหนึ่งร้อยกรัมเนี่ยนะแบบเมล็ดแห้งอ่ะร้อยกรัมเท่ากับ เท่าไหร่อ่ะหนึ่งขีดเนี่ยนะเราเอาที่ตวงให้ดู เท่ากับถ้วยเนี้ย นิดเดียวเองนะหนึ่ง หนึ่งร้อยกรัมอ่ะมีโปรตีนเท่ากับสามสิบสี่กรัมเลยนะสามสิบสี่กรัมนี่ก็ประมาณไข่ไก่เกือบเจ็ดฟองเลยอ่ะเออโปรตีนเยอะนะเพราะฉะนั้นเนี่ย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 แล้วยังมีแบบว่าวิตามินและแร่ธาตุจากพวกถั่วเปลือกแข็งอะไรต่างๆอีกนะพวกสังกะสีซีลีเนียมซึ่งมันจำเป็นต่อระบบเผาผลาญนะคะ
Daddy,
ถ้างั้นเรากินแทนแทนเนื้อสัตว์ไปเลย
daddy, daddy, daddy,
ได้ป่ะ
daddy, daddy,
ได้ถ้าเกิดว่ากินมากพออ่ะ
daddy, daddy,
อันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าเราได้กี่ขวด
daddy.
โอเค
ก็จะดื่มอันนี้เลยได้ป่ะ
ยังถ้าเกิดว่าจะชิมมาชิมแล้วเล่าให้พี่ฟังหน่อยว่ารสชาติเป็นไง นี่อ่ะ ข้นมากเลยนะคะทุกคน
แม่จะใส่นั้นกลับเข้าไปนะ
ไม่ใส่ค่ะ
ไม่เอา
อร่อยครับ
อร่อยไหมคะ
เข้มข้น
เออเข้มข้นใช่ปะแต่ทีเนี้ย
กลมกล่อม
เพื่อจะให้แบบประหยัดนะ
เอาฟอง
แม่จะเติมน้ำเพิ่มลงไปหน่อยนึงเราจะได้แบบกินง่ายขึ้นแล้วก็เดี๋ยวเราเอานมอันนี้เราจะเอาไปใส่ชงโกโก้ก็ได้นะคะหรือว่าเอาไปใส่โปรตีนที่ชอบเพิ่มหรือเอาไป
หรือว่ากินตรงๆเลยก็ได้นะคะ
กินตรงๆหรือเอาไปปั่นเป็นสมูทตี้ก็ได้ยิ่งได้ประโยชน์ใหญ่เลยนะคะงั้นตอนนี้เราจะมาให้เด็กๆเติมประโยชน์เข้าไปแล้วก็เพิ่มสีสันด้วยใครจะเอาสีเหลืองใครเอาสีฟ้า
เอาสีฟ้า
ก้าวสีฟ้าเขาใส่เอาสีเหลืองนะ
เอาสีชมพูมีสีชมพูด้วย
ไม่เอา
ฮะ
มีสีชมพูด้วย
สีชมพูมันไม่ค่อยออกสีอ่ะ
ไม่เอา ไม่เอา
ทำสีให้พี่ๆดูหน่อย
มาเอาน้องอยากทำให้แม่
อ่ะงั้นแม่งั้นแม่ทำสีเอง
กี่มล
อยากทำให้แม่อะ
อ่ะทำให้เน่ก็ควรจะมีสี
แม่กี่มล อ่ะ
ก็เติมให้อันนี้สักสามคนละสามร้อย
แม่ ทำให้แม่
ของเก้าพัน
แม่
ได้
ห้า
ทำเยอะเหมือนแม่
ทำให้เน่
ของของเก้ามากสุดพันห้า
ของหนูยังไม่ได้กิน
มล
ก็เติมน้ำไปสักหนึ่งในสามเนาะเพราะว่ามันข้นมาก
นับก็เทนะ
โอเคเดี๋ยวเราไปเติมน้ำ
พอแล้ว เท่าไหร่ครับอ่ะก้าโยนทำเองนะ
ยังยังไม่สามร้อย
พอยัง
อืม
โอเคอ่ะเดี๋ยวแม่ไปเอาน้ำให้เติม
You have a lot more than me.
น้ำ เพราะว่ามันข้นอยู่ไง เราก็จะเติมน้ำเพิ่ม
Saying hi, but yours is bigger and taller.
หน่อยอ่ะ
เติมไม่ถึงสี่ร้อยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
My God.
งั้นก็
Okay.
เฮ้ยก่อนเติมน้ำเอางี้ดีกว่ามันยังอุ่นอยู่ถ้าเราเติมสีลงไปมันจะได้ละลายดี
ขอเติมน้ำก่อน
ฮะเดี๋ยวมันไม่ค่อยละลายลูกพอเติมน้ำไปมันจะอุ่น
อันนี้ให้แน่ หนูไม่หนูไม่กิน
ให้เน่เอาสีอะไร ค่ะค่ะค่ะของหมูยังมีอยู่ค่ะ
สีชมพูค่ะ
ให้เน่สีอะไรคะ
สีชมพู
สีชมพูนะถ้าเกิดว่าบ้านใครมีผงอะไรแบบ ซื้อเข้าไปให้พี่พี่เห็นหน้าหน่อย อุ๊ยแม่เปิดไม่ออกอ่ะสีชมพูเอาเปิดได้ละ อันนี้นะคะเป็นผงบีทรูท
อืม
หนูไปไหนลูก
เนี่ยครับเป็นผงสาหร่าย
เออเอาช้อนมาเผื่อพี่ก้าด้วย
เนี่ยครับเป็นผงสาหร่าย
บูสไปรูไลน่านะเป็นสีฟ้าหรือถ้าบ้านใครมีอัญชันจะใช้อัญชันก็ได้นะคะอย่าใส่เยอะนะลูกเดี๋ยวสีมันเข้มเกิน
ครับ
อันนี้ผงบีทรูทซื้อมาอ่ะ แต่แม่ว่าแม่ลองแล้วสีมันไม่ค่อยชมพูอ่ะเขาใส่ลองคนดูสิคะ เอาเอาย้อนยาวสิลูกเดี๋ยวแม่เอาช้อนมาให้ใหม่
เอาอีกสอง
อ่ะลูก
เอา
ใกล้จะใส่เยอะเดี๋ยวมันเข้มเกิน
โอเค
อ่ะ
Mix
เปลืองด้วยเธอใส่ไปเยอะไหมเนี่ยคุณคุณชาย
คิดว่าไง ก็เยอะอยู่นะ เออ ก็เยอะอยู่
ละลายคนให้ละลายลูก เอาอันพี่เขาจะได้เห็นสวัสดีค่ะ
ทำให้มันเข้ากัน
เขาใส่เมื่อกี้ใส่น้ำยังคะ
ยัง
หรือว่าถ้าเกิดว่าใครอยาก
ยังไม่ใส่
ไม่เป็นไรค่ะหนูก็ทำแบบนี้ดีๆอุ้ยสีชมพูสวยจังเลยอ่ะ สวยเลย
เริ่มฟ้าแล้ว
นี่ แล้วเราทำเองแบบนี้ นะเราก็สามารถแบบ
Get off. You don't want to get off. I thought I just get off.
เราสามารถที่จะเติม
ต้น
น้ำตาลอะไรที่มันมีประโยชน์กว่าก็ได้เนาะถ้าเกิดว่าอยู่ข้างนอกเขาอาจจะเติมเฮ้ยเห็นนะไม่เอาสิครับ ไม่เอาไม่ทำแบบนี้ นี่ ได้ออกมาออกเป็นสีออกโทนส้มๆมีรสชาติไหมไหนมาเล่าให้ฟังดิ
อันนี้ไม่มีรสชาติเลย
<laughs> แม่ชอบใส่
ทั้งเค็มทั้งอร่อย
เอา
ไม่ได้เค็ ม
ยูไปแตะออกจากพื้นน่ะ
ไม่หนูทำออกจากอันนี้
ยัง ยัง
ไม่เค็ม
เป็นยังไง
ไม่เค็ม
นี่ได้แล้วเดี๋ยวของฟ้าใสก็เติมน้ำผสมไปอีกหน่อยนึง เป็นสักสี่ร้อย
ทั้งเค็มหวานหวานแซ่บๆ
แซ่บด้วยเหรอ ก้าอย่าเอาค่ะ ก้าปากเป็นสีฟ้าหมดละอ่ะแค่นี้เสร็จแล้วนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครอยากกินหวานๆน่ะก็เติมอะไรครับ
น้ำผึ้ง น้ำเชื่อมต้นกาฟ้าใสครับ
นี่เราเอาไว้ปรุงทีหลังก็ได้เนอะเอาไว้เวลาที่เหมือนเราทำนมไข่มุกอะ่ะ
ของขวัญเหรอ
อืม ยังไม่ปรุงดีกว่าเพราะเราจะเอาไปให้เน่กินเราจะไม่ปรุงหวานฟ้าใสไม่เอาค่ะลูก ไม่แลบลิ้นใส่พี่ๆอ่ะ อ่ะใส่ขวด เร็ว อ่ะกรอกใส่ขวด ฟ้าใส แม่รู้ว่าฟ้าใสจะกินน้ำเชื่อมเล่น ฟ้าใสกรอกใส่ขวดทำเบาๆอย่าให้หกนะคะ ทำยังไงเอาเอาเอาช้อนออกก่อนสิครับ
แม่ใส่อันนี้ไป เอาช้อนไป
ค่อยๆนะอ่ะค่อยๆนะเดี๋ยวเราจะทำแล้วเอาไปส่งให้คุณย่าข้างบ้านกันนะคะ โอ๊ย โอ้ เสียดายอ่ะต้นกล้า
โทษครับ
อ่ะมาดูฝีมือฟ้าใส
ดูผิวฟ้าใสกันเถอะ ขอให้แก้วหนึ่งครับ
เออเดี๋ยวแม่ยกให้
เย่
เย
ชิม้ดูดีกว่า
ไม่เอา
แม่จะชอบหวานไหมเน่แม่คะเน่ชอบหวานปะ
ไม่ไม่ชอบกินหวานหรอกเราควรจะให้หวานไหมล่ะเราควรจะปรุงไหม ถ้าปรุงเราก็ควรจะปรุงอะไรที่มันแบบปลอดภัยใช่ปะ
นูเซฟ
เออใส่นูเซตได้ ใส่นูเซตแล้วหวานด้วย
แม่มีคนขำ
มีใครขำหนูอะดิ
สามคน
ฟ้าใสบอกสิ เอาทำต่อเร็วเดี๋ยวหก เดี๋ยวแม่จะทำสีเหลือง เสร็จแล้วของฟ้าใส ก็หก ปิดฝาด้วย
ไหนเอาขำมาอีกรอบให้แม่ดูหน่อย
ไม่เอา ไม่เอาค่ะ อืม กล้าได้สองขวดฟ้า
นี่ครับ
มามา
ใสจะได้กี่ขวด
เฮ้
ฟ้าใสได้กี่ขวด
เราไม่กิน
กล้าชนะ
ไม่ชนะอ่ะเธอทำหกอ่ะต้นกล้าอ่ะฟ้าใส
กล้าได้ห้า
จ้าจ้า
ดูสิว่า
ก็ขอกินเองขวดหนึ่งได้ป่ะก็ชอบ
นม ได้กินโชว์เลย
ชอบก็ขอเอาขวดหนึ่งเลยได้ป่ะก็ชอบ
ได้กล้ากินโชว์เลยเวลาที่กล้ากินก็อยากผสมอะไรนูเซฟไหม
อันนี้คือของก้าก็จะปรุงยังไงก็ได้
เดี๋ยวตก ฟ้าใสชิมหน่อยสิเหลืออยู่หน่อยนึงอ่ะ
มามา
นี่เสร็จแล้วเราจะมีนมสีสี
ที่เหลือ ที่เหลือใจกายอยากลองชิมของน้องปะ
อร่อย ไม่เป็นไรครับ
เดี๋ยวแม่จะมีสีเหลืองต่อ
ขอดูเซสหน่อยครับ
นะ
เอารสสตรอเบอรี่นะครับ
No, that's my favorite. You like chocolate.
จอไปยี่จอไปยี่
ก็จะกินยังไงอ่ะใส่แก้วเหรอลูก
ไม่กินจากขวดเลยก็ได้นะ
Open.
ครับ
Tom, can you open for me?
แล้วก็จะใส่ลงไปยังไงมันไม่ร้อนไม่ล้น
Can you open for me?
ไม่ล้นครับ
แม่เปิดให้หน่อย
เดี๋ยวคุณแม่จะทำสี นี่นูเซตอันนี้ก็เป็นโปรตีนพืชที่แบบว่า
น้องพูดภาษาไทยไม่เป็น
ดาวไว้ใจให้เด็กๆกินนะเพราะว่าเขาทำมาจาก
นิ้วนิ้วนิ้ว แม่เปิด
หนูจะทำอะไรหนูจะกินหรอ
ไม่จ้ะอันนี้ของแม่
หนูจะใส่ให้เน่เหรอคะไม่ใส่เยอะนะคะ
ใช่ต้องรอให้ดูเฟอร์
เดี๋ยวคุณแม่เอาเอาช้อนเล็กๆให้ นี่อ่ะอันนี้เอานี้ใส่ค่ะ อืม หนูต้องดูนะว่ามันมีพื้นที่ให้ใส่อีกนิดเดียวเอง
เอารีบกินก่อน
นี่แล้วส่วนของคุณแม่
Here
แม่จะใส่
Here's yours, not too much.
ผงขมิ้น
Using the spoon to measure.
นี่นะคะก็ใส่ผงขมิ้นลงไป อันนี้ของคุณแม่ นี่ช่วยต้านอักเสบได้ด้วยนะ
There, that's the shape of it.
กระซิบอะไรกัน หรอ อ่ะปิดฝาเอาฝามา นูเซตเขาก็จะมีรส
ตอนนี้ให้เอาเขย่าใช่ไหม
รสหวาน
แม่แม่ปิดให้หน่อย ให้แน่นมากเลยนะหนูจะเขย่าแรง
อย่าทำตกแตกนะงานช้างเลยนะ <laughs> อันนี้ก็เป็นสีเหลืองนะคะเดี๋ยวเราจะมีนมสีเหลือง
จะปล่อยแล้วนะ
ต้นกล้าระวังตกแตกนะคะ
ครับนมสีเหลืองคือของแม่นะคะ
หืม
คนเขาอีกแล้ว
ก็ขำหนูไงฟ้าใส ฟ้าใสตลกอ่ะ
อาศัยเขย่าตลกตลกตอนเต้นได้ปะ
ได้
แต่ห้ามทำตกแตกนะ
หวาย ใส่แก้วเนี้ยของก้าเอาไหม
ไม่เป็นไรครับ
แม่ไม่มันน้อยแล้วอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก้าเขย่าเดี๋ยวก้าเขย่า
อ๋อใส่พอแล้วลูก <laughs> แม่จ้างมาเท่าไหร่
หนึ่งล้านบาท
ฮะเดี๋ยวเขาจะคิดว่าแบบว่าเด็กคนนี้กินนมแล้วเป็นแบบนี้เหรอ คะ
แล้วเขาจะไม่ให้ลูกเขากินมาคิดว่าถ้ากินแล้วเป็นอย่างนี้
ก้าเอาพริกไทยใส่ใส่พริกไทยในนี้ให้แม่หน่อย
เฮ้ย อะพริกไทยเหรอ
เย่
ทำไมอ่ะ
หรือว่าเราจะใส่อันนี้ก็ได้ ฟ้าใสพอแล้วก้าไม่ต้องใส่หวานก็ได้
พริกไทยอยู่ไหนเหรอครับ
แม่หาก่อน
ทำไมมีคนหัวเราะเราเยอะจัง
ฟ้าใสทำอะไรตลกอ่ะ อ่ะต้นกล้าเอาไปเขย่าไปของต้นกล้าปิดฝาก่อนนะ นี่เพราะของแม่ทำกินเองใช่ไหมแม่จะมาหาผง พริกไทยอยู่ไหนอ่ะใส่ขิงเพราะว่าพริกไทยนะมันจะเพิ่มการดูดซึมของเคอร์มูมิเคอร์คูมิน
เย็นจัง แม่อันนี้มันเย็นเกินใส่ไมโครเวฟหน่อย แม่เย็นเกินใส่ไมโครเวฟได้ปะ
ฮะ
เย็นเกินใส่ไมโครเวฟได้ปะ
ตลก พริกไทยจ้านี่ใส่ลงไป
พริกของคนไทยพริกไทย
ปิ๊กไป
แล้วเราก็ไม่ต้องกลัวว่ามันจะกินไม่ได้เพราะว่าเรามี ผงปรุงรส
ยะ
นูเซียจ้ะ
ว้าโอว้าโอ
ก็เป็นการ ทำให้
แม่หนูทำหน่อยเสร็จแล้วขวดหนึ่งให้แม่
อร่อย ให้เน่ใช่ไหมคะโอเคเดี๋ยวเราโทรไปบอกเน่ว่าเน่อย่าเพิ่งนอนนะ
หนูอยากทำอีกอันหนึ่งให้พ่อด้วย
นี่ไงนี่ไงอันนี้ของพ่อ
หนูขอทำได้ปะ
ได้ค่ะอ่ะหนูคน คนให้ละลาย เบาๆนะคะ หอมมาก
แม่หนูโดนมีพริกไทยไหมเนี่ย
ฮะ
มีพริกไทย
มี
อ้าว
และใส่กินเผ็ดไม่ได้
อ้าว
หยิบเก้าอี้เลย
อ้าว ออกมา
เอาไปควรเร็วๆเดี๋ยวจะได้เทแล้วเดี๋ยวเราจะเอามาตั้งวางให้พี่ๆดูเนี่ยมีสามสี สวยเดี๋ยวแม่เอา
นันตันตารอน
ปิ้งเสร็จแล้วค่ะสีเหลือง
อ๋อยังไม่เสร็จนี่ไง
ฮะ
แม่แก้
สีเหลือง
อันนี้คือสีเหลือง
เบาๆสิคะเดี๋ยวกระจายหมด
นี่สีเหลือง
อันนี้ก็เป็นสีเหลืองนี่ไง วันนั้นที่เราโพสใช่ไหมว่าเนี่ยแล้วเสร็จแล้วเราก็จะได้แบบว่ามีนมถั่วรวมสีสีแบบนี้สวยๆแล้วมีประโยชน์เก็บเอาไว้กินได้เด็กก็กินได้ผู้ใหญ่ก็กินได้นะคะเห็นไหม จบแล้ว สวยอะ่ะแล้วเอามาวางเรียงกันนะเราก็ไปหาฉากสวยๆแล้วก็ถ่ายรูปค่ะเพื่อนก็จะแบบว่าเข้ามากรีดการ์ดกันใหญ่เลยว่าทำได้ยังไงอะไรอย่างงี้ต้นกล้าไปแอบกินน้ำเชื่อมอยู่หลังกล้องนะคะทุกคน ตอนนี้ช็อกโกแลตหมดแล้วนะรออีกทีนึงมากลางมีนาเลยเขาจะต้องทำจาก bean to bar เลย เสร็จแล้วฝีมือฟ้าใส
บ๊ายบาย
สีเหลืองนะคะ
โอ้ ปีนว่า
เขาจะต้องหมัก
บาดาดาดา
หมักให้เราใหม่นะคะเพราะฉะนั้นก็
บาดาดาดา
สั่งจองเอาไว้ก่อนเลยนะเพราะว่ามันเลอค่ามาก
ทำไมฟ้าใสถึงสูงกว่าแม่ล่ะ
เพราะใส่เอาชุดไทยมาใส่บอกพี่ๆดิ
แม่
<laughs> เอาชุดแม่มาใส่อย่ายกขาขึ้นมา
เจ้าถุง ว้าว
โอเค สวัสดีพี่ๆนะคะนี่วันนี้เราก็มาแชร์ทิปทำนมเรียบร้อยแล้วว่าเดี๋ยวหลังจากนี้
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปแช่โอ๊ต
แม่หนูเห็นเลยนะต้นกล้า ล้างมือไม่ฟอกสบู่ตอนฉีดเสร็จ ก็ต้องรีบมาสวัสดีครับพี่พี่อ่ะ
ไม่ นั่ง นั่งลงมาฟ้าใส
เสร็จแล้วเดี๋ยวก็ล้างมือฟอกสบู่ก็ต้องสวัสดีครับพี่พี่ก่อน
เรา เรายังไม่ได้ หยุดกล้องเลยฟ้าใสไม่ต้องพูดทุกอย่าง อ่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อย่าลืมไปซื้อเทมเป้กรอบนะพรุ่งนี้ตอนเที่ยงนะคะที่
สวัสดีค่ะ
Shopee ค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ดูดิต้นกระแต